ไปดูในพื้นที่อีสานใต้กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามีการสั่งยกระดับอุปกรณ์ป้องกันเพิ่มความปลอดภัยให้กับทหารแนวหน้าขณะเดียวกันกองทัพบกก็ยังคงเดินหน้าดูแลทหารที่ได้รับบาดเจ็บและก็รวมไปถึงการออกมาตรการเสริมขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงด้วยครับ พลเอก ณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้ลงพื้นที่บริเวณช่องบกและช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อติดตามสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่หลังจากเหตุปะทะและการหยุดยิง พร้อมรับฟังรายงานการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ด้วย ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการติดตามภาพรวมสถานการณ์ตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลและการวางกำลังดูแลพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อให้การรักษาความมั่นคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ระหว่างลงพื้นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ไปพบปะพูดคุยกับกำลังพลพร้อมให้กำลังใจขอบคุณทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย โดยเน้นย้ำว่าการดูแลพื้นที่ชายแดนไม่ใช่เรื่องง่ายและการรักษาพื้นที่ไว้ให้มั่นคงเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการสั่งการให้มีการปรับเปลี่ยนการใช้เสื้อเกราะของกำลังพลจากระดับ 3 เป็นเสื้อเกราะแบบระดับ 4 เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ โดยมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการให้ครอบคลุมกำลังพลทุกนายในพื้นที่เสี่ยง 7 จังหวัดด้วยครับ ขณะเดียวกันคณะผู้บังคับบัญชากองทัพบกพร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่ 2 เมื่อวานนี้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บ จากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โดยได้มีการสอบถามอาการแนวทางการรักษาและการฟื้นฟูร่างกายพร้อมกับมอบสิ่งของบำรุงขวัญกำลังใจเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้กับกำลังพลรวมไปถึงครอบครัวด้วยครับ กองทัพบกยืนยันบอกว่าจะมีการติดตามดูแลทหารผู้บาดเจ็บทุกนายอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูและสวัสดิการเพื่อให้สามารถกลับมามีสุขภาพแข็งแรงโดยเร็วที่สุด และจาก การปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพบกได้มีการกำหนดมาตรการดูแลกำลังพลที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่มีการมอบสิทธิพิเศษในการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบกประจำปี 2569 ด้วยการให้คะแนนเพิ่มพิเศษร้อยละ 15 นะครับ สำหรับทหารกองประจำการที่ปฏิบัติราชการสนามและขอเลื่อนปลด จะได้รับโควต้าพิเศษในการสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ขณะเดียวกันกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ก็จะได้รับการจัดสรรโควต้าเพิ่มเติมตามหลักเกณฑ์เพื่อเป็นการเปิดโอกาสในการต่อยอดเส้นทางอาชีพในกองทัพบกต่อไปด้วยครับ